ชายผู้ไม่เคยให้อะไรใคร จนได้ชื่อว่า อทินนปุพพกะ พราหมณ์ผู้ตระหนี่สุดขีด เขามีลูกชายสุดที่รักชื่อ มัฏฐกุณฑลี แต่เมื่อลูกป่วยหนัก ความตระหนี่ก็ยังบดบัง กลัวเสียเงินค่าหมอ จึงไปถามสูตรยามาปรุงเอง อาการลูกหนักเกินเยียวยา หมอที่มาดูก็ส่ายหน้า กลัวคนมาเยี่ยมเห็นสมบัติ จึงพาลูกไปนอนนอกชานรอวันสุดท้าย แต่ในความมืดมิด แสงแห่งพระธรรมก็สาดส่อง พระพุทธองค์เสด็จมาโปรด มัฏฐกุณฑลีเห็นพระพักตร์อันผ่องใส แม้มือยกไม่ไหว แต่จิตดวงสุดท้ายน้อมระลึกถึงพระพุทธองค์ด้วยความเลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั่นเอง เขาก็ไปบังเกิดใหม่เป็นเทพบุตรบนสวรรค์ ส่วนพราหมณ์ผู้เป็นพ่อยังจมอยู่กับความทุกข์ จนเทพบุตรต้องมาสอนธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ เพียงทำใจให้เลื่อมใสก็เปลี่ยนภพภูมิได้ นี่คืออานุภาพแห่งจิต